ช่วงนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับว่าอุปกรณ์ off grid อุปกรณ์หลักๆมีอะไรบ้างนะครับผม ผมจะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับส่วนที่1คือส่วนของการผลิตไฟนะครับผม ส่วนที่2ก็คือส่วนของการควบคุม การชาร์จการใช้นะครับผม ส่วนที่3ก็คือส่วนที่เก็บนะครับส่วนที่4ก็จะเป็นโหลดอุปกรณ์ที่จะไปใช้งานนะครับผม อุปกรณ์ส่วนที่1เลยเนาะก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมแผงโซลาร์เซลล์เลือก ขนาด ตามต้องการ ต่อไปก็จะเป็นชุดเชื่อมต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัว control นะครับก็จะเป็นสายไฟ กับ MC4 นะครับเป็น ชุดเชื่อมต่อนะครับผม ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดยึดติด บนหลังคานะครับตัวนี้ก็จะเรียก L feed นะครับ L feed นะฮะ ก็จะมีช่องสำหรับยึดติดหลังคาก็จะมีน็อต นะฮะ น็อตเกลียวปล่อยยึดติดจะเป็นหลังคาเหล็กหลังคาไม้ แล้วเรายึดติดเสร็จแล้วเราก็จะเอารางมาใส่นะครับตัวนี้จะเป็นรางอลูมิเนียมนะครับผม เป็นรางที่ช่วยระบายความร้อนแผ่นได้ด้วยนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับผมมีความคงทน ทนแดดทนฝนซึ่งตัวนี้จะต้องอยู่บนหลังคา แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวยึดติด แผงกับรางนะครับเขาเรียก clamp นะครับ clamp กลาง อันนี้ clamp ข้างนะครับผมโอเค ตัวนี้เป็น charger เรียก charger นะครับโดยทั่วไปก็คือ charger เรียก ถ้าภาษาก็ control charge นะครับผม ตัวนี้จะเป็นชนิด PWM นะครับผมตัวนี้จะเป็น ใช้แอมป์ชาร์จนะครับผม ตัวที่2ก็จะเป็น MPPT นะครับ MPPT เราก็เลือกขนาดให้เหมาะสมกับชุดที่เราจะใช้งานนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่หน่อยนะครับจะเป็น ชุด charger ที่มีอินเวอร์เตอร์ในตัวนะครับผม อินเวอร์เตอร์คือตัวแปลงไฟจากแบตเตอรี่ให้เป็น220โวลต์นะครับผมจากไฟ DC ให้เป็นไฟ บ้านเลยนะครับไป220โวลต์ pure sine เลยนะครับ50เฮิรตซ์เหมือนไฟบ้านทุกประการนะครับ ชุดต่อไปก็คือชุด ควบคุมนะฮะชุดควบคุมทางเดินไฟนะครับจะมีเบรกเกอร์เป็นสะพานไฟไว้ตัดไว้เชื่อมนะครับผมตัดไฟเชื่อมไฟ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว Surge Protection นะครับผม เอาไว้ดึงไฟเกินไฟกระชากไฟที่เราไม่ต้องการเนี่ยลงดินไปนะครับการดึงไฟฟ้าสถิตในพื้นที่ในตัวกล่อง control ลงดินทั้งหมดนะครับผมเพื่อ ปกป้องอุปกรณ์ของเราไม่ให้เสียหายได้ง่ายๆนะครับเวลาฟ้าผ่าไฟแฉลบนะครับผมเข้ามา อันนี้ก็มีส่วนช่วยได้นะครับผมส่วนช่วยป้องกันนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นรางยึดนะครับ รางยึด อุปกรณ์พวกตัว ตัวเบรกเกอร์กับตัว surge นะครับ ติดกับตู้นะฮะ ตู้นะฮะเนี่ยเป็นตู้เหล็กนะฮะตู้เหล็กธรรมดาทั่วไปนะครับผม นี่ ตู้เหล็กเลือกขนาดให้เหมาะสม เพราะว่า ระหว่างที่ charger หรืออินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ยฮะมันจะมีความร้อนขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็เราก็เลือกให้มันหลวมๆหน่อยนะฮะให้มันระบายความร้อนได้นะครับผม ต่อไปก็เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อย่างที่เราเคยบอกแล้วก็คือแบตเตอรี่ก็จะมีอยู่ที่นิยมใช้งานก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ชนิดนะฮะ3ชนิดก็คือ ชนิดน้ำธรรมดาเลยแบตรถยนต์ทั่วไปธรรมดานะครับที่มีอยู่ตามท้องตลาด ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น ชุดโหลดนะครับผม ชุดโหลดเราจะใช้เป็นโหลด DC ไหมนะฮะถ้า DC ก็จะมีหลอดไฟมีพัดลมมี ตัวชาร์จมือถือนะครับผมตู้เย็น DC ก็มีนะครับผม ทีวี DC ก็ทำได้นะครับก็มีหลายอย่างนะครับผม โอเคนะครับพอเข้าใจเดี๋ยวเราไปสู่บทเรียน หน้ากันต่อไปครับผม